สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาแนะนำวิธีการทำ ที่ ลอกลูกผานะครับผม ก็คือใช้ที่นี่ครับนี่แบงค์ ขาเต็นท์ครับผม ให้มันเป็นที่ลอกแบบนี้ นี่ ไม่อยากใช้ลูกไม้แต่ใช้ลูกกาไฟนะครับที่เป็นขาเต็นท์นะครับสีขาวนะครับผมนะ มีสองอันนะ ยิงตอนคืนไม่หายแน่นอนครับผมกำลังทำ อันนี้ผมทำ ลอกแบบนี้ไว้แล้วนะครับนี่ ผมก็จะทำเป็นที่เกาะอยู่ด้านบนนะครับ บอกวิธีนะครับผมโอเค ต้องมีนี่สว่านครับผม สว่านแล้วก็ตะปู ตะปูที่เราจะเจาะว่าเอาขนาดไหนครับผม ถ้าเอา ขนาดที่ใหญ่ก็ไม่ค่อยดีนะครับเอาพอดีพอดีนะครับโอเคตามต่อ โอเคครับผม นี่ครับผมนี่ ก็วัดระยะว่าจะเจาะลงตรงไหนนะครับอันนี้ผมทำเป็นนี่ครับ จุดไปแล้วนี่ สองจุดผมจะปัก ปักตะปูลงสองจุดผมจะเอาสว่านเจาะลงไปก่อนแล้วผมจะใช้เขาเรียกว่าอะไรน็อตนี่ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปแล้วก็ตัดนะครับ ทำให้มันแข็งแรงนะครับเวลาเรา เจอผาแข็งๆนะครับเจอพวก ยางแข็งๆก็จะช่วยให้อันนี้ไม่หลุดนะครับโอเค สุดยอด โอเคนี่ครับเจาะเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ผมจะใส่แค่อันเดียวนะผมว่าหน้าอันเดียวก็น่าจะอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเอา เอา เลือดตะเหล็กตัดอันนี้ออกก่อนนะครับโอเคแล้วก็เอากาวตาช้างหยอดนะครับแล้วก็ เอา เอาไอ้ ขี้เลื่อยนะครับกับกาวตาช้างหยอดนะครับ โอเค นี่ครับผมนี่ก็ตัดออกแล้วนะครับนี่ เราก็จะมีวิธีการเอาเอา เอาขี้เลื่อยมาหยอดกับ กาวร้อนนะครับผมโอเค ลักษณะนี้ครับผมนี่ ประมาณนี้แหละโอเคโอเคจะจะประมาณนี้ครับผมนี่รอแล้วก็ให้มันสูงกว่านี้แล้วก็ค่อยเอาตะไบให้มันรอให้มันแห้งแล้วตะไบถูออกนะครับโอเคครับผม ตะไบให้มันเป็นรูปทรงครับไว้เกาะ เชือกลูกผานะครับ ลักษณะนี้ครับก็สวยขึ้นมา แล้วก็บักตัวนี้เข้าไป เอาไว้ล็อกผาครับ โอเค นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเอากาวตาช้างหยอดเคลือบไว้ให้มันสวยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ นี่เราล็อกผา อันนี้ก็ แห้งครับ ล็อกลงไปในไกปืนนะครับ นี่นะ ดึงมา ดึงล็อกนะครับ เห็นยังไม่แห้งนะครับรอสักพักเดี๋ยวให้ดู